ขอต้อนรับสู่ Professional ที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ โอกาสในการประกอบอาชีพอย่างมีคุณภาพมาตรฐานสากล เพื่อนำมาพัฒนาศักยภาพของตนเอง สร้างรากฐานที่แข็งแรงและมั่นคง สำหรับโลกในยุคปัจจุบันแล้วการติดต่อสื่อสารถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ และการติดต่อสื่อสารสำหรับคนทั้งโลกก็มีภาษาสากลที่เขาใช้กันนั่นคือภาษาอังกฤษนั่นเอง ดังนั้นครับพ่อแม่ผู้ปกครองเลยส่งลูกหลานไปเรียนตามสถาบันต่างๆนะครับเพื่อให้ลูกนั้นมีความรู้มีความเข้าใจ แล้วก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้เป็นอย่างดี แต่คำถามอยู่ตรงนี้ครับถามว่าแล้วสถาบันไหนล่ะที่ดี และคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่ดี มีมาตรฐานด้านความรู้ มีมาตรฐานในการสอนเพียงพอต่อการสอนลูกหลานของเรา คือท่านไหนล่ะ Professional ที่นี่มืออาชีพมีคำตอบให้ครับ
ปัญหาของเด็กในการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ คือเริ่มตั้งแต่เล็กเลยค่ะ ถ้าเด็กชอบเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เล็กนะคะ เด็กก็จะไม่มีปัญหาในการเรียนภาษาอังกฤษเลยค่ะ ถ้าเราทำให้เด็กรู้สึกว่าการเรียนภาษาเนี่ยเป็นการสนุกนะคะ แล้วการที่เขาได้ใช้ภาษาเนี่ยเป็นการทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเนี่ยนะคะ เด็กก็จะชอบเรียนไปจนโตเลยค่ะ
เหมือนกันไหมอ่า They are on the sofa.
เรามีการรับรองอยู่ สาม ระดับนะคะ ระดับต้นระดับกลางระดับสูง ขึ้นอยู่กับมาตรฐานความสามารถทางภาษากับมาตรฐานความสามารถด้านการสอนภาษาของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ใบคุณวุฒิอันนี้ เขาก็สามารถไปสมัครงานที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เรารับรองว่าเขามีความรู้เรื่องภาษากับสามารถสอนภาษาได้ ผู้ประกอบการก็จะสบายไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขามาเอาใบประกอบคุณวุฒิวิชาชีพจากสถาบันเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าพิสูจน์ที่ไหนก็ได้ว่าเขาสามารถเป็นครูที่มีคุณภาพ
ใบประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ ด้านผู้สอนภาษาต่างประเทศนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งในเครื่องมือที่เป็นการการันตีว่าท่านมีทักษะความรู้ความสามารถ สามารถถ่ายทอดการเรียนการสอนให้กับผู้ที่ต้องการมารับความรู้จากท่านได้ ซึ่งนั่นจะแสดงให้เห็นว่าท่านเป็นมืออาชีพตัวจริงค่ะ
และทุกความสำเร็จเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Professional ที่นี่มืออาชีพครับ